สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบอร์ทุกท่านเด้อพบพ้อกับช่องชะนีป่าคือเก่าเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่า มีแขกมาเยี่ยมแม่ใหญ่จื้นอีกแล้วหลานสาวแม่ใหญ่จื้นมาเยี่ยมอีกพี่น้อง
เตียนะเซ่
หลานสาวแม่ใหญ่จื้นมาเยี่ยมพี่น้องเอ้ยนี่
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ยน้องอำพี่น้องเอ้ยครูอำเพิ่นมาเยี่ยม
โดย ไปสอนอยู่ไสปี เขาสิย้ายมาสอนอยู่บ้าน
สอนอยู่ให้หลานเป็นหนังสือแหน่
ปกติสอนอยู่ไส
บุญนั่น
มาสอนอยู่วิละ
เออ
แต่เมื่อวันจันทร์เนี่ยว่าจะขึ้นไปแล่นเอกสารลงมา
เออดีแล้วมาสอนบ้านเฮาซะ
ว่าสิมาสอนอยู่
มันจั่งใกล้ลูก
แม่นนั่นแหละลูกเพิ่นนั่นบ่ได้ไปอยู่พุ่นเด้เนาะ
แม่นโรงงานอยู่ที่แล้วปีนี้
<laughs>
พ่อจะเบิ่งของเราให้
เออ
สบายดี
แล้วก็มีอันยายเงิงกับ หยังก็พ่อพามเจหนวด มาแต่ว่าเมื่อแล้ว
ใครจะเข้าห้องน้ำปะสิพาไป
เป็นหยัง
หมอคือว่าถามห้องน้ำทางใด
โตก็คือบางๆเนาะแบบคนไข้มื้อไปออกหลายเนาะ
ออกลายได้
แต่เราก็เต็มอีก
ออกค่ะ
ยามแลงๆเนาะ
แม่นมีออกมีเข้าหั้นแล้วโรงพยาบาล ลูกหลานมาให้กำลังใจแม่ใหญ่จื้น
ให้กำลังใจนะ เจ้ามีพี่น้องหลาย
พี่น้องหลายแล้วผู้เมื่อผู้มาอยู่
เปลี่ยนกันเมื่อ
เป็นอะไรแม่ บ่ได้เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
เมื่อยอยู่คือสิได้อยู่หลายมื้ออยู่ดอก คือสิบ่ได้เมื่อง่าย
ทำเว้าตอนนั้นลูกติเนาะ
คือสิบ่ได้เมื่อง่ายดอกพี่น้องเอ้ยเป็นแบบนี้
แม่กินแอปเปิ้ลบ่แม่
หลานเอายังมาให้นะยายในตีน
ผู้เมื่อผู้มาพี่น้องเอ้ยมาให้กำลังใจแม่ใหญ่จื้น
เมื่อกูมา
มาอยู่บ้านแล้วบ่
แม่มันอยู่บ้าน แต่ว่า น่าสิไปแล่นเอกสารวันจันทร์
โอ้
ไปวัน
แล้วสิย้ายมาสอนพี่บัดนี้
สิย้ายมาพี่
อ๋อก็ดีแล้วมันจังใกล้เนาะ
มันสอนห้องใดจ้ะ
สอนห้องหมอ
เออ ห้องหมอก็พอดีได้หลานอยู่หั่น
นางกิกกี้ กิกกี้ม.1แล้วปีนี้
พอดีแหละ
หักษาเงิมได้ใจเย็นเย็นถามเพื่อสิได้คำหนึ่ง
จัดการเลยเด้อปีนี้
ถามนี่เพื่อสิได้คำหนึ่งนั่นโอ้ยคิดก่อนจังเว้า
แม่ว่าอดทนเอา
ซ่า
หลานก็เรียนให้มันจบ แม่นั่นเฮ็ดหยัง
ผลไม้ นมพี่น้อง น้ำซื้อมาไว้ เพิ่นก็ลุกมานั่ง ลุกมานั่งคุย เออ ผู้ลูกลาวป่วยนี่ได๋
มึงไปไสนุช เอากูไปนำแน่นุช ชีวิตของเฮา คนเฮาก็เป็นแนวนี้ ใดมันก็บ่แม่นของเฮาแล้ว บ่เที่ยงมั่นแล้ว อันใดก็ได้ เขาสิเอาไปเบิดเลย อันใดก็ได้ ตาก็บ่แม่น ดังก็บ่แม่น ก็บ่แม่น เอามาบ่ทัน ปะก็ไปถอดให้เขามีเล็บหนึ่ง แขวก็ได้ เขาสิเอาไปเบิดเลย คือมันเป็นด่าง มันเป็นขอนน้อยเนาะ นี่แหละ นี่มันแม่เจ็บประสาท แม่ลูกมันเห็นบ่ดีมันก็
น้องสาวหงเพิ่นก็มาเยี่ยมแม่ใหญ่จื้นเนาะพี่น้องเนาะ มาตอนแลงเลย ปิดฮ้านแล้วบ่จังมานี่ โอ้ เสียงเด็กน้อยไห้สนั่นพี่น้องเอ้ย อยู่โรงพยาบาลเนาะ เด็กน้อยก็ไห้สนั่นพรั่นพรืนเลย
ไผก็ถามว่าสิไปไส ปิดไว
เขาเจ้าถามว่าสิไปไส มีเวียกไปยามใด ปิดฮ้านไวยามนั้น
ไผก็ถาม มาบ้าน
มันบ่ได้มาบ่
ฮะ
มาขาย
บ่ บ่ได้มา บ่ได้มีไผมาครับ
น้ำอยู่ห้องน้ำหลังนี่แหละ
สะอาดอยู่บ่
ก็พอปานนั้น ก็สะอาดอยู่ ศูนย์รวมเนาะ แม่น มันบ่คืออยู่เฮือนเฮาได้
อันบ่ได้คือแบบว่าซื้อเอาโคก ซื้อเอากระถังนี่ โคกอันหนึ่งแล้วก็โออันหนึ่งหั้นนะ แบบว่าเฮาอาบเองเฮา
บ่ได้เอามา
นี่บัดเราเมือเราให้เอามา
ฟังเบิ่งอาการแม่ใหญ่จื้นจักสิอยู่จักมื้อเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคืนที่ 3 เลยเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
เซาเลยเนาะแม่
แม่น เซา เอฟซีเพิ่นว่าเซาอยู่
ก็ยังเมื่อย
เมื่อยขาดมีแต่หมกตะมินเลย
กินแบบได้ใส่จานใส่อยู่ใส่ถุงยางให้เราแบบว่ากินตลอดหั้นนะบ่ให้เรา
ส่วนมากเราก็บ่มักกินผลไม้อะไรแต่ว่าเราบ่ค่อยมีวิตามินนะ
มันเด็กหน่อย
น้ำมาได้สนะกินอยู่บ่กินตลอดอยู่บ่ มันไปเข้าห้องน้ำมาได้สิอะไร นิ้วล้อบ่
ไป
เออคือง่ายเลย นะเราใส่สโลมให้หลานแล้วนะ ยื่นมือให้แม่ใหญ่เซยเลย สมว่าหลานแผดอะไร ยื่นมือให้แม่ใหญ่เซยบ่ได้ห้องได้หายอีก ใส่สโลมมีแห้งให้หลาน บ่อื้ออา
บ่ถือแพงมาหลายเทื่อเลย
แม่น
แสดงว่าชินแล้วแบบว่าเฮ็ด
บ่อื้อบ่อาเลย น้อยๆนี่ก็ มื้อนี้แม่จื้นก็มีญาติพี่น้องมาเยี่ยมหลายเนาะอันนี้ก็มีลูกสาวมาเยี่ยมอีกคน หลานเพิ่นก็หากะเมื่อวังบ่หึงนะ แม่จื้นก็ได้ มีแต่ผู้มาให้กำลังใจ มาให้กำลังใจแม่ใหญ่จื้น
บ่ได้มี
นอนแน่นั่งนำ ฟังธรรมะไปนำเนาะ
เขาลางเทื่อแบบว่าเขามีแนวใส่
แม่น
เมื่อยแบบนี้เฮ็ดแนวใดเฮาก็บ่ฮู้ ก็ถามเขาบอกเขาลางเทื่อเขาแบบเมื่อย
โอ้เฮ้ยมึงดูเราเอาเข็มไปเลยเฮ้ย เราเอาเข็มไปเลย
จักสิว่ากิน
กินขะลำไปก่อน
ก็บ่ได้เอารถมา
หึ
บ่ได้เอารถมา
บ่ได้เอามาเลยแต่ว่าสิไปไสก็บ่ได้ไป
บ่เอามานี่เที่ยวหาเที่ยวนี่
เอามาเพราะว่าเอาเมื่อ
งานจอยกับปีเมื่อ
แม่นพ่อใหญ่จอยขี่เมื่อ กิกกี้มาบัดขี่เมื่อ
สิมาหรือบ่แล้วบ่ได้ให้เรามาค่ะ
ทางเปื้อน
คารามาก็สิเมื่อนำเล่า เมื่อหาอาบน้ำเลย
เปลี่ยนกัน
เสื้อผ้าก็ไปถือมาสุดเดียวคาคิง
บาทยังเลย สิมากับไผ
อยู่ใส่บาตร ว่าแล้วให้สองคนนอนก็ได้เนาะมื้อแลงเนาะ บ่ได้นอนเฮือนสองสามสองคืนเลยเด้ เมื่อคืนในนุ่งเสื้อกันยาวนอนเฮ้ยเอ้ย นี่เสื้อกันยาวนี่แหละนี่ส่งขายาวอีกใส่โล่งอีก
หนาวบ่รู้
บัดนอนอัดกันบัดนี้สามคน ผู้พัดลมบัดอยู่ทางนี้เนาะ ผู้อ้วนบัดนอนซะสองคนข้างทางนี้นะ ผู้จ่อยบัดไปนอนอยู่แจนั่นจะว่าโอ้ยพัดลมก็บ่ถือจนสิตาย นอนก็จนบ่อยากหลับอะยะอีหยังละคันเนาะแบบว่าเหือเฮาออกหั้นนะ
แม่น
โอ้ย พ่อใหญ่จ่อยก็นอนเทิงแล้วมันบ่มีบ่อนนอนเนาะ อันนี้เขาเจ้าก็เต็มอยู่ นี่ก็นอน
เตียงนั่นก็ว่าง
หากะว่าง บ่ได้ค่อยว่างดอก กลางคืนน่ะเต็ม บ่เทิงใส่ออกซิ บ่เทิงแบบอิหยัง จนแบบคนน่ะจนสิตายนะ ส่งสวรรค์หลายคนน่ะ พ่อใหญ่อันนั้นก็ต่อตอดแล้วนะ ฮังหนึ่ง ตอดเบิดแม่เบิดในฮังเลย ลาวก็จนใส่ออกซิเนี่ย นี่ว่าสิบ่รอดนี่ ส่งขึ้นสวรรค์ หาฮังต่อขาย ไปเอาละฮังหนึ่ง ฮังที่สองกำลังขึ้นไป ไม้ตกใส่ฮังบ่หรือแนวใด มาหุ้มตอดลาวเบิดทั้งฮัง เทิงเงิน เทิงสารลาวก็เทิงอยากหัว แล้วอยากหัวแล้วต่อตอดเนาะ สงสารลาว มาเห็นลาวก็สงสารลาว โอ้ย
เพื่อสิได้เนาะ
แม่น
เพื่อสิได้ก็เอาสมบัติรอดตาย
แม่นนั่นแหละ แม่น แต่ละอย่างเนาะ บ่ได้แม่นของง่าย
แม่น
บ้านเฮามันหาแบบธรรมชาตินั่นแหละ ล้มลุกคลุกคลานและแต่ละอย่าง
ปานนั้นน่ะ อันเขาเอามาขายน่ะ ต่อ ต่อ ต่อแท้ต่อว่า
ต่ออเลียโล แต่ละอย่างนะ
สิได้มา
หามาขายเพื่อสิได้แต่ละอย่างนะ ไปเนาะ
มาขายแล้วก็ต่อเขา
ต่อแถมกับเพื่อสิขายเบิดขายขาด บ่ได้แม่นของง่าย
เพื่อสิได้มาหั่นนะ
กันกับขึ้นเขาตำ เขาเก็บเป็นดอกเป็นดอกมาดอกเลย มันสิเป็นไหมสีนั่นสีนี่สีนั่นสี เขาสับกันมันนั่น เฮ็ดยากยาก
เพื่อสิได้อันหนึ่ง
เพื่อเฮ็ดสอดผ้าไหมหนึ่งแล้วก็ถักดอกมัน แต่ละดอกละดอกเบิดผืน สอดผ้าไหมหนึ่ง โอ้ย ห้าผืนก็บ่ มันก็บ่ได้ผืน โอ้ย มันเฮ็ดยากเด้
แม่นนะ
เก็บของมันบ่มีหยังเลย
บ่ เด็กน้อยสิขี้แคะแน่แหละ คืออาเนยเลยแหละ <laughs> พี่น้อง ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องชะนีป่าเด้อพี่น้อง สบายดี
บ่ได้อยากนอนบ่ บ่ได้หลับบ่
<laughs>